สมิธอ่ะ เห็นหรือเปล่า
ฝั่งข้ามรางรถไฟไปนะท่าน
สอง สามเจ็ด
มองไปทางบ้านเขียว
สองสามเจ็ด
ซ้ายของบ้านเขียว
โอ้ยมันมาแล้ว
เดี๋ยวมันเจอฉันซอยแน่
มันจะ
นี่ไม่น่าใช่มั้ง
ใช่หรือเปล่า
ไม่น่า
โอ้ไปบอมโคตรกระจอกเลยอ่ะ
โอ้ข้าได้เดดไม้ละควาง
เอ้ยขี่ไล่ยิงมันสิ ขี่ไล่ยิงมันเลยหรือเปล่าอ่ะ เออไล่ยิงมันเลยเปิดก่อนได้เปรียบอ่ะฉันว่านะ เออเปิดก่อนได้เปรียบอ่ะที่เขาบอกกันนะไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เนี่ย
ท่านพี่วิกเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย
รอเขาสั่งรอเขาสั่ง แกเป็นหัวเลยไงอ่ะ
เอ้ยฉันเป็นหัว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมันส่องเราอยู่นะมันส่องเราอยู่นะตอนนี้มันส่องเราอยู่อยู่เนินเลย
เออ
ขึ้นมาให้ครบก่อน
พร้อมยัง
ไม่พร้อม
ขึ้นมาพร้อมแล้วก็เอา
ขวาอยู่ขวามันส่องเราอยู่เตรียมเล่นเลย
โคตรจะกลัวเลย
ท่านแจ็คเปิดเลยท่านแจ็คเปิดเลย
วางบอมว่ะ
ท่านแจ็คเปิดเลยท่านแจ็คธนูมาเลย
ไม่ขี่หนีไม่ขี่หนีไม่ขี่หนี
ไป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 
เทคมา
เช็คมาอ้วน
ไม่จะมองไม่เห็นวะเนี่ย ฉันไปด้วย
อ้วน อากากาศ เรารีบไปจับโจรเร็ว
เอาดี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 
รอด้วยรอด้วยรอด้วยมาเหนื่อย
เอาดีเอาดีปิดสอนอมันดี
เพื่อนลงแล้วลงเลยลงเลยไอ้อ้วนลงไอ้อ้วนลงไอ้อ้วนลง ตาลูนตาลูนไป
ท่านแจ็คท่านแจ็คท่านซ้ายท่านแจ็ค สำนักงานสำนักงานแกไปที่
หลังหลัง
นี่ เจ็บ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  นี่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 ชุดแดงชุดแดง นี่เชอรี่อะไรชุดแดงวะไอเวนมานี่สิเฮ้ย
ตามอยู่ตามอยู่ปะ
ตายตายตายอีกตัวนึง ข้างหลังอีกข้างหลังอีกตัวนึงข้างหลังอีกหลังอีก
คือให้หมด
ไอ้บอส
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
อย่าให้เหลือให้เป็นพยานนะ
กระสุนจันกระสุนจันกระสุน ขวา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  อุ้ยอุ้ยโดนธนูโดนธนูโดนธนูไฟโดนธนูไฟ
แล้วตายแล้ว
ไอ้
นูธนู
ลืมเรื่องกระสุนหมด
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมีอีกเปล่า
หรือยังบ๊อบ
เหลือคนนึงเหลือคนนึง
ไอ้บอด
โอ้โหหรือสอนอไปเลย
เว้ยเอ้ย
เฮ้ยฉันทำไมฉันอุ้มไม่ได้อ่ะ
อย่าเพิ่งรักษานะท่านหมออย่าเพิ่งรักษานะ
แกแม่มดหรือเปล่าวะเนี่ย
วางวางเลยให้หมอรักษาก่อนใช่ไหม
ฉันอุ้มไอ้เนี่ยไม่ได้อ่ะไอ้
อุ้มไม่ได้ก็ลากมาสิ
คนหนึ่งไม่ได้ลากไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวหมอเดินเดี๋ยวพาหมอไปค่ะเดี๋ยวหมอรักษาให้ สองคนเหรอคะ
คุยกันว่าเราเอาแค่ตรงนั้นไม่ใช่หรือไง
สลบกันสองคนหรือเปล่า
โอ้
โอ้ฉันไม่นึกว่าฉันตอนแรกฉันนึกว่าอยู่ไอ้นี่ไงในแบ็คอะ
ไปแล้วไปแล้วไปเถอะ
นี่กลุ่มซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย
เอ่อ
ไปไปไป
หกสิบเหรียญกระเป๋าสองสี่เจ็ดค่ะ
บอฟฟืนเรารีบไปดีกว่า
หกหกสิบ
ครบแล้วครบแล้ว
สองคน
ฉันเองกระเป๋าเลย
คน